เอาจับได้หนึ่ง ล่วง เอาพอได้ต่อยอยู่ล่วงครับ ทำไมเขาไม่เปิดประตูหนีอ่ะ อ้าวกูโดนสวนอย่างเงี้ย ไม่ตายหรอกเพราะว่าพี่มีเกราะปูยังไงล่ะ เอาเลยตามสบายเลย คอมโบตามสบายเลย คอมโบตามสบายเลยขอสวนหน่อยละกันครับ อ้าว เฮ้ย มันหลุดได้ไงวะ ฮ่าฮ่า แตก โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับนะ ก็อยู่กับผมเอง Sharky นะครับ และในคลิปนี้ก็จะมาล่าค่าหัวอีกแล้ว แต่ว่าคลิปนี้ก็จะมาล่าค่าหัวกับเกาะปูด้วยนะครับนะ เกาะปูบวกหนึ่งไปแล้ว ลดพลังโจมตีทุกอย่าง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มพลังชีวิตนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน โคตรโกงโคตรถึกเลยตอนนี้เกาะปูอ่ะ อ่ะ ดูเหมือนว่าเกาะปูเขาจะปรับใหม่ด้วยนะครับ ใช้ของใช้ของในการอัปเกรดน้อยลงมากๆ เดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้ให้ละกัน เออ แล้วก็บวกกับอันนี้ไปด้วยนะครับ อ่า ถ้าเราค่าหัวเยอะเราก็จะมีพลังตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะ พลังโจมตี แปดเปอร์เซ็นต์ บวกพลังป้องกัน สิบสองเปอร์เซ็นต์ อ่า บวกอย่างเยอะเลยอ่ะ แล้วก็ฮาคิเกาะขั้นหกด้วย บวกพลังโจมตี ห้าเปอร์เซ็นต์ และพลังป้องกัน ห้าเปอร์เซ็นต์ เออ ตอนนี้พลังป้องกันผมเนี่ยเยอะมากๆเลย พลังป้องกันผมอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ตอนนี้ กับเลือดอีก ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อย แม่ง ใครจะฆ่าผมได้วะเนี่ย มันต้องมีดิวะ เดี๋ยวคลิปนี้ไปลองล่าค่าหัวดูครับ ถ้าเจอค่าหัวเยอะๆผมก็จะลองสู้ด้วย เออ เขาจะ เขาจะคอมโบเดียวเราตายเปล่าวะ ไม่น่าตายหรอกมั้ง เรามีเกาะปูเทพขนาดนี้ ไปครับ ลุยครับ โอเคครับ ก็ขอโปรโมทร้านตัวเองก่อนละกันนะ ร้าน Sharky Shop นะครับ ฝากมากดไลค์เพจ กดติดตามเพจให้ด้วย เปิดร้านทุกวันเลย ซื้อขายของเกี่ยวกับเกม King Legacy นะครับ ที่มันเทรดได้ ตอนนี้ก็มีของขายเยอะแยะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาบ ของแต่งวัตถุดิบของอีเวนต์ หินเวทมนต์ ผลปีศาจ รับทำของ วี สอง นะครับ แล้วก็มีของอัปเดต ห้า ขายด้วย ถ้าใครสนใจก็มาอุดหนุนได้นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อ้าว เฮ้ย ใครวะเนี่ย ล่วง เอ้า ได้มา หมื่นสามพัน ได้มาแบบชิวๆ จะแก้แค้นหรือเปล่า เอ้า เอ้า มัน reset ตัวไปเลย ยอมเลยเหรอ อะไรวะเนี่ย เอาจับได้หนึ่ง ล่วง เอาพอได้ต่อยอยู่ล่วงครับ ทำไมเขาไม่เปิดประตูหนีอ่ะ อุ้ย มีค่าหัว สิบห้า ล้านครับกับ สิบเอ็ด ล้านในนี้ เฮ้ย แล้วทำไมเขาไม่ค่อย PvP กันล่ะเนี่ย มายืนแต่ตรงนี้กัน ค่าหัว สิบห้า ล้านกับ สิบเอ็ด ล้าน เขารอจังหวะอัน รอจังหวะอันนี้เหรอ คนวาร์ปมาตรงประตูนี้ แล้วก็รอไปฆ่าอย่างเงี้ยเหรอ เออ เขาไม่ออกจากตรงนี้เลยครับ โอ้ ว่าจะบวกด้วยซะหน่อย เดี๋ยวเราย้ายเซิร์ฟดีกว่า เอาจับโดนครับอย่างนี้ ล่วงหรือเปล่า แตก อุ้ย โดนลัดเหรอตะเกียเนี่ย คนบวกอยู่ รอแจมอย่างเงี้ย <laughs> เปิดประตูอย่างนี้เราได้สอง เฮ้ยไม่ใช่ สกิล V อย่างนี้สวยมาก ลาดได้หนึ่งครับ เอาเฮ้ย มือหลุด เอา ชิบหาย ตามประตูมาได้ไงเนี่ย เอ้า ไม่โดนคอมโบต่อได้ไงวะ โดนใครวะ อุ้ย โอ้โห มีคนเปิดประตูอีก เฮ้ย กูไม่ตายหรอกนะ เฮ้ย มันพุ่งไปตรงนู้นได้ไงวะ มันทำได้ไง โอ๊ย กูโดนหมุนรัวๆเลยครับ จังหวะนี้ โอ้โห แข็งป๊อก ถึกมาก ผมบอกเลย เกาะปูผมถึกมาก <chuckles> โอ้โห มันจัดผมต่อได้หลายคอมโบแต่ผมไม่ตาย ผมจะรอดหรือเปล่า <chuckles> ไม่น่ารอด <chuckles> เฮ้ย อย่าบอกนะว่ารอด บ้า เกินไปแล้ว ไปแล้วจ้า รอดได้ไงวะ ชิบหายโดนสองคอมโบไม่ตายครับ เกาะปูเบ้งโหดเกิน <chuckles> เกาะปูทรงเจริญเลยครับจังหวะนี้ โอ้โหเฮ้ยเฮ้ย โดนอีกแล้วครับ โอ้โห แล้วผมถึกมากไง โอ้โห โดนอะไรบ้างก็ไม่รู้ครับ จังหวะนี้ โอ้โห มันลุมผมเว้ย เฮ้ย โดนลุมก็ไม่ตายครับ อื้อหือ ความสามารถของเกาะปูที่มันเวอร์จริงๆ อ่ะ กูโดนต่อ เออ เอา จะตายหรือเปล่ามาดูกันครับผม <chuckles> เออ เออ <chuckles> ตายครับ โดนสองคนลุม แต่ถ้าโดนคนเดียวเรา เราน่าจะรอดนะ เออ เกาะปูแม่งถึกจัด ถึกแล้วยังบวกเลือดมาอีก หมื่นห้าพัน โอ้โห ต้องสองคนนะถึงจะเอาเราลงอ่ะ โหดเกิน เราไปดีกว่า เซิร์ฟนี้มัน มันเล่นกันเป็นทีมครับ เราสู้ไม่ได้อยู่แล้วแหละ สองลุมหนึ่งอะเนาะ ค่าหัวสองล้าน เอา ทำไมจับง่ายจัง ลาก่อนครับอย่างนี้ เฮ้ย หลุดเฉย อ้าว กูโดนสวนอย่างเงี้ย ไม่ตายหรอก เพราะว่าพี่มีเกาะปูยังไงล่ะ เอาเลย ตามสบายเลย คอมโบตามสบายเลย คอมโบตามสบายเลย ขอสวนหน่อยละกันครับ อ้าว เฮ้ย มันหลุดได้ไงวะ ฮะฮะ แตก โอ้โห เกาะปูนี่มัน ของโกงทุกอัปเดตจริงๆเลยว่ะ <chuckles> โหดเกิน ต้องโดนลุมครับถึงจะตาย เออ พลังป้องกันตอนนี้ผม ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เลือด เลือด ห้าหมื่นเจ็ดพัน โอ้โห ถ้าไม่โดนลุมเอาไม่ตายแล้วเนี่ย แล้วคนที่ค่าหัว สิบล้าน สามสิบล้านอย่างเงี้ย พลังป้องกันตอนต่อสู้เขาจะเท่าไหร่วะ เออ คนที่ค่าหัวสูงๆ อย่าง สิบล้านเนี่ยเขาจะบวกเท่าไหร่กันเนี่ย ไม่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอ <chuckles> โอ้ เวอร์เกิน ผมรอดักอยู่นี่ดีกว่า เดี๋ยวจะมีใครสักคนวาร์ปมาตรงประตูนี้ครับ รอจับเลย <laughs> ตามแผนเป๊ะ โถ่เอ้ย คำนวณไว้หมดแล้ว ได้มา หมื่นแปด นี่ไง ฮาคิสังเกตของ Sharky รู้อนาคต ได้อีกหนึ่งหรือเปล่าครับจังหวะนี้ โอ้โหมันหลุด มันวาร์ปหนีแน่เลยว่ะ เฮ้ย ไม่หนีว่ะเขาสวน แน่ใจเหรอพ่อหนุ่ม เอาเลยตามสบายเลย คอมโบรัวๆเลยครับ เต็มที่เลย <laughs> มีเกาะปูนี่มันโกงจริงๆเลยว่ะ ได้มาอีกหนึ่ง โอ้โห เกาะปูนี่มันโกงแบบ โกง โกงเกินน่ะแม่งเอ้ย ใครมีนี่แบบ อื้อหือ ไม่มีใครสู้ได้ เพราะว่ามันถึกเกิน โอเคครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับ เหมือนมารีวิวเกาะปูตอน PvP ยังไงไม่รู้เลยว่ะ โคตรโหดเลยครับเกาะปู โดนคอมโบหลายๆคอมโบก็ไม่ตายครับ ต้องโดนลุม เออ สุดจัดครับ สำหรับเกาะปูคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับนะ บ๊ายบายครับ